ใครหัวเราะปู่ไอ้เนื้อเนื้อเหรอครับ ไอ้เนื้อเนื้อเหรอครับ
ไปไปไปเขาอยากเขา
ไอ้เนื้อเนื้อ ไอ้เนื้อเนื้อ เนื้อเอ้ย ไอ้เนื้อเนื้อ ไอ้เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ
จะไปไหนไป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 
ไอ้เนื้อเนื้อ
เหี้ยสุกอะไรรู้ไหม กลับมาจะถึงบ้าน
ไอ้เนื้อเนื้อ
แล้วคนขับข้างๆแล้วแฟนข้างๆไม่เห็นไม่เห็นหน้าหรอกเพราะว่าไฟเขาไม่มีใช่ไหม
ไอ้เนื้อเนื้อ
แล้วแมงก็ยิงใส่ตาแฟนคนร้องเออ
ร้อนไหมลูก
หันกว่า
กลางหน่อย
ลองเอาไม่นานเลย
ไอ้หมาน้อย ไอ้หมาน้อย เขาก็จะกินอย่างอร่อยอร่อย กินแต่ละวันนี่อุ้ยไม่ให้
นั่งเฮ็ดผักกับเส้นไหนเลยนะ
เฮ็ดผักกับเส้นให้ด้วย
ผักกับเส้น
ใส่ให้ด้วยใส่ให้ด้วย